วันนี้ที่อาคารกองบัญชาการหน่วยราชการในพระองค์อาคารสองพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญจากกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกันนี้ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นให้ผู้แทนนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในการนี้ด้วย ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังฝั่งตะวันตกพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนและสมาชิกราชสกุลมหาสาขานำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ด้านทิศตะวันออกในพระบรมมหาราชวังมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและภริยาพร้อมด้วยคณะองคมนตรีและคู่สมรสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสจุฬาราชมนตรีประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาศาลปกครองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยนำจากกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและหน่วยงานต่างๆมาลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาอาทิพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยภริยาและผู้บังคับบัญชาพลเอกพรพิพัฒน์เบญญศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยภริยาและคณะผู้บังคับบัญชาพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยภริยาและคณะผู้บังคับบัญชาพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะผู้บังคับบัญชาพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมด้วยภริยาและคณะผู้บังคับบัญชาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและคณะผู้บังคับบัญชา หน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ พลโทธรรมนูญวิถีแม่ทัพภาคที่หนึ่ง พลโทวสันต์สวนแก้วเจ้ากรมการทหารสื่อสารพร้อมด้วยภริยาและผู้บังคับบัญชากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์ รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เครือเจริญโภคภัณฑ์ ธนาคารกรุงเทพ พลตำรวจโทวิชิตปักษา ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตร และมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช บริษัทเบอรี่ยูเกอร์จำกัดมหาชน และกลุ่มบริษัท บี เจ ซี บริษัทบุญรอดบิวเวอรี่จำกัด และในวันนี้เวลา สิบสอง นาฬิกากองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่ง กรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ ได้ยิงสลุดหลวงรวม ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสอง พรรษา วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ท้องสนามหลวงสำหรับประเทศไทยนั้นได้มีการยิงสลุดครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และได้ถูกยกเลิกการยิงสลุดไปในสมัยของสมเด็จพระเพทราชา ก่อนที่ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้รื้อฟื้นนำกลับมายิงสลุดอีกครั้ง ในคราวที่ต้อนรับเซอร์จอห์นบาวริงราชทูตอังกฤษเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สำหรับการยิงสลุดหลวงในครั้งนี้ได้จัดกองร้อยปืนใหญ่ยิงสลุดในขั้นตอนถวายพระพร โดยใช้ปืนใหญ่เบาแบบกระสุนวิถีราบแบบ แปดสิบ ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร จำนวน สี่ กระบอก ทำการยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติ กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพได้ทำการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ พระราชวังเดิม กองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ คำว่าสลุดมาจากรากศัพท์ของคำว่า สลุทิโอ ในภาษาลาตินการยิงสลุดถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือสืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติ หรือธงหรือบุคคล โดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควัน กองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ โดยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสอง พรรษา วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ณ ลานอเนกประสงค์ โรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช สำหรับหลักเกณฑ์การยิงสลุดในปัจจุบันมีการยิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด ใช้ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา งานพระราชพิธีฉัตรมงคล หรือวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมราชินี หรือสมเด็จพระยุพราช รวมถึงงานต้อนรับพระมหากษัตริย์หรือประมุขแห่งรัฐ และสลุดหลวงพิเศษ จำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด นัด และมีสลุดข้าราชการ และสลุดนานาชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ บ้านเกร็ดตะการ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองเป็นประธานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบให้แก่เด็กและเยาวชน รวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ บ้านเกร็ดตะการ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เพื่อให้การคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ กลุ่มเป้าหมายหลัก โดยให้บริการที่พักอาศัย อาหาร การรักษาพยาบาล การช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย การศึกษา การอาชีวบำบัด ตลอดจนจัดกิจกรรมฟื้นฟูและนันทนาการเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนคืนสู่สังคม ปัจจุบันมีผู้ได้รับการคุ้มครองอยู่ในความดูแลจำนวน แปดสิบเก้า คน มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิง จังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณจันทนีธนรักษ์เป็นประธานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่เด็กและเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิง จังหวัดนนทบุรีเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ให้การสงเคราะห์และพัฒนาเด็กหญิงที่พิการทางสมองและสติปัญญา อายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบแปด ปี ให้มีการฟื้นฟูสมรรถภาพตามความพิการ ส่งเสริมการศึกษา รวมถึงส่งเสริมฝึกทักษะการฝึกอาชีพ ให้เหมาะสมแก่เด็กพิการแต่ละบุคคล ปัจจุบันมีเด็กในความอุปการะจำนวน สี่ร้อยยี่สิบหก คน ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงรวิจิตรสุวรรณบุภาเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานอาทิข้าวสารอาหารแห้งผ้าอ้อมสำเร็จรูปเจลแอลกอฮอล์และน้ำยาฆ่าเชื้อไปมอบแก่เด็กและเยาวชนตลอดจนเจ้าหน้าที่เพื่อใช้ในสถานสงเคราะห์ซึ่งรับอุปการะเด็กแรกเกิดถึงหกปีที่ประสบปัญหาทางสังคมได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแลจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้า อำเภอปากเกร็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีจักรพงษ์หอมไกรลาศเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่ มีเด็กอ่อนพิการทุกประเภทตั้งแต่แรกเกิดจนถึง เจ็ด ปีที่ได้รับการเลี้ยงดูเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย สร้างเสริมพัฒนาการและเตรียมความพร้อมด้านการศึกษา เพื่อให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามสภาพความพิการและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความอุปการะ สามร้อยห้าสิบสี่ คน ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทอำเภอปากเกร็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไพศาลล้อมทอง เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบให้แก่เด็กและเจ้าหน้าที่ สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนแห่งแรกในประเทศไทย โดยให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กชายและเด็กหญิงที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี ซึ่งเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เด็กที่ครอบครัวประสบปัญหาทางสังคม เด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสม เด็กที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ และเด็กที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ปัจจุบันมีเด็กชายและเด็กหญิงอยู่ในอุปการะเลี้ยงดูจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน และมีเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิ จังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกประวิตร รุจิเทศ เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่เด็กและเยาวชน ตลอดจนเจ้าหน้าที่รวม สี่ร้อยสี่สิบสี่ คนสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิจัดตั้งขึ้นเพื่อให้การสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กพิการทั้งชายและหญิง อายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปี ให้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างถูกต้องเหมาะสม รวมถึงให้การฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ ทั้งการทำกายภาพบำบัด และจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสุขภาพ การให้ความรู้ด้านการศึกษาและการฝึกอาชีพตามความสามารถของเด็กตลอดจนให้คำปรึกษาการพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีและเหมาะสม ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และจิตใจ ปัจจุบันมีเด็กพิการอยู่ในความดูแล สามร้อยสิบเก้า คน ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้